ใหญ่มากเลยสามหมื่นวัดหาที่ไหนไม่ได้แล้วในโลกนี้ก็มีท่านล่ะครับท่านอาจารย์ธรรมชโยของเราเนี่ยครับที่เป็นแบบอย่างที่ดีที่จะบำรุงพุทธศาสนาของเราให้อยู่ยงคงกระพันต่อไปนะครับตลอดไปนะครับผม
พอได้ทราบข่าวว่าหลวงพ่อธรรมชโยจะทอดกฐิน สามหมื่น วัดทั่วไทยที่หมู่บ้านก็ก็ได้รับกฐินของหลวงพ่อธรรมชโยเช่นกันรู้สึกปลาบปลื้มและดีใจเพราะว่าจะตามกำลังศรัทธาของพวกเราภายในหมู่บ้านมันมันอาจจะจะไม่ได้มากถึงขนาดนี้แล้วทุกคนในหมู่บ้านก็มีความรู้สึก ตื่นเต้นดีใจและก็รอวันที่กฐินของหลวงพ่อธรรมชโยจะได้มาทอดให้ที่วัดค่ะเพราะที่วัดจะจะจัดปฏิบัติธรรมทุกอาทิตย์ต้นเดือนค่ะที่วัดภูคำรัตนมงคลค่ะจะได้มีปัจจัยจากหลวงพ่อกฐินของหลวงพ่อธรรมชโยมาบูรณะ
ออกพรรษาเบิกฟ้าสวายสุขล้นดวงใจได้มาทำบุญกฐิน น้อมผ้ากาสาเลิศล้ำช่างงามโสภินถวายเป็นผ้ากฐินให้ภิกษุสงฆ์ผู้ทรงศีลธรรม
สามหมื่นวัดศรัทธาเลื่อมใส ถิ่นธรรมอำไพทั่วไทยสร้างความดีงา
มาในวันนี้รู้สึกประทับใจมากเพราะว่าได้เจอแต่กัลยาณมิตรที่ดีอาจารย์ที่เป็นวิทยากรผู้ที่มีความรู้ความสามารถมากท่านได้ให้คำแนะนำให้คำชี้แนะเกี่ยวกับการทอดกฐินสามหมื่นวัดนำกองกฐินของเราไปพัฒนาวัดเพื่อบำรุงพุทธศาสนาของเราให้เจริญรุ่งเรืองให้อยู่ยงคงกระพันของศาสนาพุทธของเราตลอดไปได้ร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันอบรมอย่างมีคุณภาพ
ม สามหมื่นวัดรุ่งเรืองทั่วไทยบุญแผ่ไปส่องใจทั่วกันกฐินนาทานเบิกบานปลื้มใจสุขี สามัคคีคือพลังเพียงหนึ่งครั้งในหนึ่งปี
มาเป็นครั้งแรกค่ะดีใจที่เห็นอุบาสกอุบาสิกาแก้วมาร่วมอบรมในครั้งนี้ค่ะมีความตั้งใจที่จะสานต่อปณิธานของหลวงพ่อไปให้ถึงที่สุดเลยอะค่ะปลื้มปลื้มมากค่ะชอบทุกอย่างชอบสถานที่ค่ะอยู่ได้ค่ะถ้าใครไม่เคยมาขอเชิญชวนมานะคะพุทธอุทยานนานาชาติอำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคายค่ะพระอาจารย์เทศสอนเข้าใจง่ายรู้เรื่องและลึกซึ้งสามารถนำไปปฏิบัติได้ค่ะบุญกฐินเป็นบุญที่ยิ่งใหญ่มากเลยค่ะปลื้มตั้งแต่รู้สึกว่าจะได้เข้ามาอบรมและเป็นตัวแทนทอดกฐินให้หลวงพ่อค่ะปลื้มปลื้มมากเลยค่ะ
มหากาลทานสืบสานพระศาสนา รวมสร้างบุญญาทอดกฐินสามัคคี สามหมื่นวัดรุ่งเรืองทั่วไทยบุญแผ่ไปส่องใจทั่วกันกฐินทานเบิกบานปลื้มใจสุขี สามัคคีคือพลังเพียงหนึ่งครั้งในหนึ่งปีแต่บุญนี้ทวีเปี่ยมล้นมากมายปลื้มสุดใจชั่วจนนิรันดร์สามหมื่นวัดรุ่งเรืองทั่วไทยเป็นศูนย์รวมใจ ให้ใจของเราสุขสานผ้ากฐินที่เราถวายประสาทแผ่ไกลไปอีกแสนนานธรรมะสืบสานห้าพันปีบุญนี้ยังอยู่ ผ้ากฐินที่เราถวายประสาทแผ่ไกลไปอีกแสนนานถึงพระนิพพานปลื้มนาด้วยบุญ กฐิน
ข้าพเจ้านายอาจดอนเกิดไวยาวัจกรวัดโพยอยบ้านเสียงขอกราบขอบพระคุณ ท่านหลวงพ่อ ธรรมชโยเป็นอย่างสูงยิ่งนะครับที่ได้ให้โอกาส นำกฐินให้กับทางวัดซึ่งทางวัดโพยอยบ้านเสียงเป็นวัดขนาดเล็กๆนะครับก็ขอกราบขอบคุณเป็นอย่างสูงก็จะนำตามจิตดารมของท่านไปทำให้ดีที่สุดนะครับขอขอบพระคุณครับวัดของเรานะครับกุฏิอะไรก็ มันยังไม่ครบนะครับก็ จะนำไปพัฒนาเพื่อให้เป็นที่พึ่งทางจิตใจของพุทธศาสนาชาวพุทธของเราของตำบลบ้านเดืออำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายนั่นแหละครับ
คิดว่าไม่มีใครสามารถทำได้เหมือนหลวงพ่อของพวกเราแล้วค่ะ ปลื้มรักและเคารพและศรัทธามากค่ะ ขอให้หลวงพ่อมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง เป็นต้นบุญต้นแบบ เป็นผู้อุปถัมภ์ค้ำชูพระศาสนา ทั่วโลกค่ะ ให้เผยแผ่คำสอนของพระพุทธศาสนา รักท่านค่ะ รอรอวันที่จะได้เจอหลวงพ่ออีกครั้งอะค่ะและระลึกถึงท่านค่ะ คิดถึงหลวงพ่อ